สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับรัฐบาลได้ออกมาแจ้งข่าวดีในเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนี้นะครับจะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุนะครับโดยจะได้รับสูงสุดถึงหกร้อยบาทนะครับแล้วก็ต้องรีบทำสองขั้นตอนนี้ด้วยถึงจะได้รับเงินนะครับเงินหกร้อยนี้ก็จะได้แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นและหลังจากได้เงินรอบแรกไปแล้วนะครับก็จะได้รับอีกหนึ่งรายการนะครับในวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกหกเรียกได้ว่ารับสองต่อสองเด้งนะครับรับสองวันติดๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนี้ก็รับเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับซึ่งรอบที่สองนี้หากผู้สูงอายุที่เข้าเกณฑ์นะครับก็จะได้รับเงินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทกลุ่มเปราะบางเด็กและก็ผู้พิการก็จะได้รับเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันเลยนะครับว่าแต่ละท่านจะได้รับเงินกันคนละเท่าไหร่เงินจะได้วันไหนแล้วก็ใครจะได้รับเงินเท่าไหร่กันบ้างนะครับ และก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากท่านชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ข่าวดีผู้สูงอายุเฮทั่วไทยธันวาคมสองห้าหกหกมีเงินเข้าสองเด้งรับเร็วรับเงินสดทุกรายรายการแรกรับสูงสุดถึงหกร้อยบาทรายการที่สองก็รับสูงสุด หนึ่งพัน บาทกดเป็นเงินสดได้ทุกคนและทางรัฐบาลนะครับได้แจ้งไปยังผู้สูงอายุทั่วประเทศรีบทำสองขั้นตอนเพื่อรับเงินนะครับไม่อย่างนั้นเงินเยียวยาที่รัฐบาลแจกท่านจะไม่ได้รับเงินด้วยนะครับข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุเด็กกลุ่มเปราะบางผู้พิการสำหรับเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนี้ได้รับเงินเร็วขึ้นก็ยังจะได้รับเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลอยู่นะครับก็รับเป็นเงินสดทุกคนทั้งเบี้ยยังชีพเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วก็เบี้ยของผู้พิการนะครับซึ่งผู้พิการนั้นหากมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยก็จะได้รับเงินถึงสองครั้งในเดือนธันวาคมนี้และหากผู้สูงอายุท่านใดนะครับที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับจะได้รับเงินพิเศษจากทางรัฐบาลนะครับโอนเงินเข้าบัญชีกดเงินสดได้เลยนะครับในวันพุธที่หกธันวาคมสองห้าหกหกนะครับจะได้รับเงินตั้งแต่หนึ่งร้อยไปจนถึงหกร้อยบาทนะครับแต่ว่าต้องทำสองขั้นตอนก็คือสำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่สองต้องผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้นะครับเพื่อรับเงินเยียวยานะครับโดยในเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนี้ก็จะได้รับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะครับถึงสองรายการติดๆก็ไปดูกันเลยนะครับว่าใครจะได้บ้างได้คนละเท่าไหร่นะครับ สำหรับรายการแรกนะครับจะเป็นเงินพิเศษนะครับที่แจกให้กับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนเท่านั้นนะครับ ซึ่งในเดือนธันวาคมสองห้าหกหกนี้เองนะครับจะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุโดยจะได้รับเงินในวันพุธที่หกธันวาคมสองห้าหกหกนี้นะครับเงินนี้ก็เป็นเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะครับที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับเงินนี้จะโอนเข้าให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์จำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนเป็นระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่เมษายนถึงกันยายนสองห้าหกหกแต่ผู้สูงอายุที่จะได้รับเงินในวันที่หกธันวาคมนั้นนะครับจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ ภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อรับเงินจากทางรัฐบาลสำหรับตารางการโอนเงินก็มีดังต่อไปนี้นะครับสำหรับเงินพิเศษในเดือนธันวาคม สองห้าหก นี้นะครับผู้สูงอายุท่านใดที่ได้รับสิทธิ์นะครับจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหก หก นะครับ แต่นะครับยังไม่เสร็จแค่นั้นนะครับต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์อีกด้วยนะครับกับธนาคารใดก็ได้ภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองห้าหกหก นี้นะครับก็คือสิ้นเดือนนี้เองนะครับและหลังจากทำสองขั้นตอนนี้นะครับรัฐบาลก็จะโอนเงินให้กับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในวันนะครับพุธที่ หก ธันวาคม สองห้าหกหก นะครับและสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องเช็ควันเดือนปีเกิดของตนเองด้วยนะครับว่าตนเองเกิดปีไหนเดือนไหนเพราะว่าเงินนี้นะครับผู้สูงอายุจะได้รับไม่เท่ากันนะครับซึ่งรายละเอียดของแต่ละรายการก็มีดังต่อไปนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์หก นะครับจะได้รับสิทธิ์ของเดือนเมษายนถึงกันยายน สองห้าหกหก เดือนนะครับก็จะได้รับเงินทั้งหมดนะครับหกร้อยบาท แล้วก็ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างนะครับหนึ่งเมษายนถึง สามสิบ เมษายนนะครับจะได้รับสิทธิ์ ห้า เดือนนะครับจะได้รับเงินจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าศูนย์หก นะครับจะได้รับสิทธิ์ สี่ เดือนนะครับจะได้รับเงินเป็นจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบ มิถุนายน สองห้าศูนย์หก นะครับจะได้รับสิทธิ์ทั้งหมด สาม เดือนนะครับจะได้รับเป็นเงิน สามร้อย บาทนะครับ ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าศูนย์หก นะครับจะได้รับสิทธิ์ สอง เดือนนะครับจะได้รับเงินเป็นเงิน สองร้อย บาทนะครับ และผู้สูงอายุที่เกิดระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าศูนย์หก จะได้รับสิทธิ์ หนึ่ง เดือนนะครับเป็นเงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับตารางนี้นะครับซึ่งใครเกิดก่อน หนึ่ง เมษายน สองห้าศูนย์หก ลงไปนะครับมีบัตรคนจนก็ได้ หกร้อย บาททุกคนนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดนะครับเกิดเดือนกันยายน สองห้าศูนย์หก เป็นต้นไปก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องรองบประมาณในปีถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นเงินพิเศษที่มีบัตรคนจนนะครับซึ่งรอบนี้จะเป็นงวดสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็ต้องยืนยันตัวตนและผูกพร้อมเพย์ให้ทันนะครับภายในพฤศจิกายนนี้นะครับส่วนตาราง ของปีใหม่นะครับก็ต้องรอรัฐบาลแจ้งออกมานะครับว่าจะเป็นวันไหนนะครับส่วนรายการที่สองของเดือนธันวาคมนะครับก็จะเป็นเงินของกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่งต้องบอกว่าเงินกลุ่มเปราะบางเดือนธันวาคมนี้ได้รับเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าวันจ่ายเงินตรงกับวันหยุดนั่นเองนะครับรัฐบาลก็เลื่อนมาจ่ายให้ในวันทำการแทนนะครับโดยวันที่สิบธันวาคมตรงกับวันหยุดนะครับดังนั้นเงินก็จะได้รับเร็วขึ้นก็จะเป็นวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกหกแทนนะครับซึ่งหากรอบแรกผู้สูงอายุได้รับเงินในบัตรคนจนวันที่หกไปแล้วนะครับวันที่แปดก็รับเงินกลุ่มเปราะบางอีกก็เรียกได้ว่ารับสองวันติดๆกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสามกลุ่มนะครับจะได้รับเงินในวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกหกนี้พร้อมกันทั่วประเทศนะครับมาเริ่มที่รายการแรกนะครับก็จะเป็นเงินของเด็กนะครับเป็นเงินอุดหนุนบุตรหรือเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับก็จะได้รับเงินจำนวนหกร้อยบาทนะครับรัฐบาลก็จะโอนเงินเข้าบัญชีในวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกนี้นะครับและรายการที่สองนะครับกลุ่มเปราะบางก็คือเงินของผู้พิการเงินเบี้ยความพิการนะครับซึ่งแต่ละท่านก็จะได้รับเงินไม่เท่ากันนะครับจะได้รับตามช่วงอายุแตกต่างกันไปดังต่อไปนี้นะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับผู้พิการที่อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเงินเบี้ยความพิการจำนวนแปดร้อยบาทนะครับ กลุ่มที่สองนะครับผู้พิการที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับจะได้รับเบี้ยความพิการจำนวน หนึ่งพัน บาทนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีเงินของผู้พิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกด้วยนะครับที่จะโอนเข้าทุกวันที่ยี่สิบของเดือนอันเงินอันนี้ก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้หรือสะสมในเดือนถัดไปได้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเงินผู้พิการนะครับเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการจำนวนสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วก็ได้รับเงินเบี้ยความพิการนะครับและรายการสุดท้ายของเดือนธันวาคมนี้นะครับก็เป็นเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับก็คือสวัสดิการที่ทางภาครัฐจัดสรรให้แก่ผู้สูงอายุที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับโดยเงินจะเข้าวันศุกร์ที่แปดธันวาคมสองห้าหกผู้สูงอายุแต่ละท่านก็จะได้รับเงินดังต่อไปนี้นะครับ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับหกร้อยบาทอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้เจ็ดร้อยบาทอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้แปดร้อยบาทแล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเงินสูงสุด หนึ่งพัน บาทนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่จะได้รับเงินในเดือนธันวาคมนี้ด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ